สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้ ใครแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่ เขาเป็นใคร เขาแอบรักคุณแอบคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ คิดอย่างไรกับคุณจะทำอย่างไรกับคุณ เขาเป็นใคร จากอย่างเข้าใจ คนที่คุณกับเขาไกลกันห่างกันจากกัน แต่เขาเข้าใจที่ต้องไกลต้องห่าง แต่ก็เสียใจร้องไห้ไม่อยากไกลไม่อยากห่าง เขาก็แอบรักแอบคิดถึงคุณ ไกลห่าง ความซับซ้อน ผู้ควบคุม รักที่ถูกควบคุม รักที่เหมือนไม่เป็นอิสระ มีคนอื่นเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้ไกลให้ห่าง ไม่ได้อยู่ด้วยกัน รักที่ยังไม่สมหวัง แอบรักแอบคิดถึงคุณ มีกันในวันที่ลำบาก เหมือนเขา ว่าคุณคือคนที่ใช่ จะไม่ทิ้งกัน มีกันในวันที่ลำบาก จะอยู่เคียงข้างกัน เป็นกำลังใจให้กัน คิดถึงความดีของคุณนะ แอบรักแอบคิดถึง มีกันในวันที่ลำบาก เคยลำบากด้วยกัน เคยช่วยเหลือกัน คุณเคยช่วยเหลือเขา อยู่เคียงข้างเขา เป็นห่วงเขา แต่รักนี้ต้องไกลต้องห่าง ทำให้ยังไม่สมหวัง เป็นแฟนคลับติดตามชีวิตคุณ คนที่เขาติดตามชีวิตคุณ เป็นห่วงคุณอยู่ห่างๆ ห่วงๆ ผู้เลือกผู้ถูกเลือก แอบรักแอบคิดถึงคุณ รักที่ไม่สมหวัง รักที่ไม่ได้ดังที่คิดต้องการ หรือเขาไม่ได้เลือกคุณนะ เขาก็แอบรักแอบคิดถึงคุณไม่ได้เลือกคุณทำให้ไกลให้ห่าง หรือคุณเองไม่ได้เลือกเขา แต่เขาก็แอบรักแอบคิดถึงคุณ รักคุณ แต่ไม่ว่าพลังงานใดอะ ยังไม่สมหวัง ไกลห่าง คิดถึง แอบส่องแอบมอง แตกต่างที่เติมเต็ม แต่ก็อยู่ด้วยกันได้นะ ในความแตกต่างความไกลความห่าง เขาจะมาเติมเต็ม สิ่งที่คุณขาดไป แล้วกลับเข้ามา แอบรักแอบคิดถึงเวลาที่จะได้มาอยู่ด้วยกัน คุณเติมเต็มชีวิตเขา สิ่งที่เขาขาดไป แล้วอยู่ด้วยกันได้ เป็นคู่กันได้ เขาเลือกคุณ ว่าอยู่ที่คุณจะเลือกเขาไหม แต่คนที่เขาไม่ได้เลือกคุณ เขาจะเลือกคุณ และคุณไม่ได้เลือกเขา ต้องการให้คุณเลือกเขา แต่ก็จะอยู่ด้วยกันได้อะในความแตกต่างความไม่สมหวัง สร้างครอบครัวที่อบอุ่น มีกันและกันฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน ชีวิตที่สดใสสวยงาม หลุดลอยไกลห่าง มีปัญหาแก้ไขปัญหาร่วมกันได้ มีกันในวันที่ลำบาก เคยลำบากมาด้วยกันช่วยเหลือกัน ปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้เพื่อหาทางออกร่วมกันได้ แอบรักแอบคิดถึง เริ่มต้นใหม่ ต้องการมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ คิดถึงคุณ จบอุปสรรคปัญหาเพื่อจะเริ่มต้นใหม่ ต้องการมาเริ่มต้นใหม่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาใหม่ รักเหมือนพี่น้อง คนในฝัน คุณคือคนในฝันของเขา แอบรักแอบคิดถึง เป็นพลังงานที่ดีมอบให้คุณ ยื่นมือเข้ามาช่วย ว่ามีทางออกได้ การให้อภัยซึ่งกันและกัน ถึงมีอุปสรรคปัญหา มีคนมาช่วยและมีทางออกช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เขาจะมาช่วยเหลือคุณ การช่วยเหลือ การให้อภัย แอบรักแอบคิดถึง ส่องมองคุณอยู่ ต้องการเริ่มต้นใหม่อะ นิ่งๆ แอบส่องแอบมอง หรือคนที่เขาไม่ได้เลือกคุณ คุณไม่ได้เลือกเขา เขาน่ะคือคนในฝัน ฝันว่าจะได้อยู่ด้วยกัน เป็นคู่กัน ถึงแตกต่าง ถึงไม่เข้าใจกัน ถึงมีอุปสรรคขวางหนาม แต่ก็จะอยู่ด้วยกันได้ กลับมาเป็นคู่กัน คนที่ไกลที่ห่างที่จากกัน เขารักและคิดถึงคุณอยู่ แอบรักแอบคิดถึงคุณ แอบส่องแอบมองคุณ ต้องการเริ่มต้นใหม่ ถึงมีอุปสรรคปัญหาว่ามีทางออกได้ ร่วมมือกันแก้ไข ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม แต่ตอนนี้ดูนิ่งๆนะ เพราะวันนี้ได้แต่คิดฝัน แอบส่องแอบมอง ต้องการเริ่มต้นใหม่ สร้างครอบครัวที่อบอุ่น เป็นคู่กันได้ แล้วเรามาดูว่าเขาแอบรักแอบคิดถึงคุณ เขาจะทำอย่างไรกับคุณ คิดอย่างไรกับคุณ เรามาดูพลังงานตัวเขา เขาเป็นอย่างไร คิดอะไร จะทำอย่างไรกับคุณ คิดอย่างไรกับคุณ ตัวเขาเอง ความรักคือความทุกข์ หาความสุขที่จีรังยั่งยืนไม่ได้ ความทุกข์นะ เขาว่าต้องยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบในความรัก ความวุ่นวาย ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ เหมือนการเลือกผิดตัดสินใจผิดพลาดน่ะ ทำให้เขาแอบรักแอบคิดถึงคุณ เขาต้องการให้คุณเลือกเขารักเขา คิดอย่างไรกับคุณ ความยุติธรรม เขาจะนำความยุติธรรมมาให้คุณ ที่เขาไม่ได้เลือกคุณ เขาต้องการให้คุณเลือกเขา แล้วก็ต้องการความยุติธรรม ว่าคุณว่าความมีความยุติธรรม คิดตัดสินใจด้วยความรอบคอบ ใช้เหตุและผลความยุติธรรม รับความยุติธรรม ให้คุณในความยุติธรรม และตัวเขานำความยุติธรรมให้คุณ ความรักที่ดีมาให้คุณ พระนางสุพรรณมัจฉา การดูแลห่วงใยเอาใจใส่ ดูเขาอ่อนไหวนะ วิตกกังวล ฝัน หวังว่าจะสมหวัง จะได้อยู่ด้วยกัน เพราะใบนี้พูดถึงความห่วงใยการเอาใจใส่ ดูแล ซึ่งกันและกัน เป็นคู่กัน แอบรักแอบคิดถึง แล้วคุณก็จะรักและคิดถึงเขาเหมือนกัน จะได้อยู่ด้วยกัน พระพาย เขาวิตกกังวลนะ พระพายต้องเลือก ต้องตัดสินใจ เขาต้องการให้คุณเลือกเขาอะ แต่ถ้าเป็นพลังงานที่เขาไม่ได้เลือกคุณนะ เขาเลือกคุณ เขาตัดสินใจนำความยุติธรรมมาให้คุณ แต่ต้องคิดพินิจพิจารณารอบคอบมาอยู่ดูแลคุณ แต่เขาก็ว่าคุณจะเลือกเขาไหม แล้วคุณยังสับสนวิตกกังวลพระพายอะ วุ่นวายใจ ต้องปรับตัว ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเข้าหาคุณ การปรับตัวเข้าหากัน เขาไม่รู้จะทำอย่างไรกับคุณน่ะ แอบรักแอบคิดถึงวุ่นวายใจ พระแม่คงคา ความร่มเย็น ความสุข ความสมหวัง ใจดีใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพราะเขาว่าคุณใจกว้างเนี่ยมีความใจดีใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ผู้เสียสละ ผู้ให้ คิดถึง แล้วก็จะสมหวังจะได้อยู่ด้วยกันในอนาคตเขาวางแผนชีวิตแล้วอันนี้ก็พูดถึงความสุขอะความคิดเขา คิดจะทำอย่างไร รู้สึกที่มีต่อคุณตัวเขาเองวุ่นวายใจอะนี่ก็ทุกข์วุ่นวาย แอบรักแอบคิดถึงคุณ ว่าจะได้อยู่กับคุณเป็นคู่กันปรับความเข้าใจกันได้ การพูดคุย ปรับตัวเข้าหาคุณ แล้วก็ว่าคุณก็จะปรับตัวเข้าหากันพระพายความไม่แน่นอน ความต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเข้ากับเหตุการณ์สถานการณ์น่ะอ่อนไหว วิตกกังวล เขาแอบรักแอบคิดถึงวุ่นวายใจ แต่เขานำรักที่ดีมาให้คุณเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข 32 หมายเลข 11 หมายเลข 4 หมายเลข 5 หมายเลข 3 หรือไม่ก็เกิดราศีกุม หรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์ หรือไม่ก็เกิดราศีเมษ หรือเกิดเดือนเมษายน หรือไม่ก็เกิดราศีมีน หรือเกิดเดือนมีนาคม หรือไม่ก็เกิดราศีตุล หรือเกิดเดือนตุลาคม แอบรัก แอบคิดถึง แต่ก็วุ่นวายใจ ความรักเขาคิดทุกข์วิตกกังวล คิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคุณ วุ่นวายใจ แล้วก็ความยุติธรรม ใช้เหตุและผลเพราะถือตาชั่ง เขาจะนำรักที่ดีมาให้คุณ แต่เขาก็ยังวุ่นวาย วิตกกังวลแต่อย่างไรก็จะได้อยู่ด้วยกันน่ะ พระแม่คงคา มองการไกล แล้วใช้เหตุผลความยุติธรรม แล้วเรามาดูว่าเขาคิดอย่างไร ค้นหาสิ่งที่เขาคิดจริงๆกับคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณอีก แอบรักแอบคิดถึง การมาเริ่มต้นใหม่ เขาบอกว่าคุณสมบูรณ์แบบ ความงาม ความหล่อ ความสวย คุณดูหล่อดูสวยดูงามทั้งกายและใจอ่ะ เขาทึ่ง ทำให้เขาทึ่ง แล้วทำไมเขาถึงชอบ ทำไมเขาถึงรักคุณ เขารักคุณตลอดไปนะ คุณทำให้เขาเจ็บ ที่เกิดขึ้นทำให้เขาเจ็บมาก เขาต้องการเวลา ต้องการเวลาอีกสักหน่อย แอบรัก แอบคิดถึง รักคุณ แล้วคุณทำให้เขารัก แล้วเขาอ่ะก็เจ็บ เพราะคุณ เร็วๆนี้เขาจะติดต่อมาหาคุณ เนี่ย เขารัก เขาคิดถึงคุณ เขาจะติดต่อมาหาคุณ มาดูแลคุณ พูดคุยปรับตัวเข้าหากันได้ เขาโมโหมากที่รู้ว่า คนอื่น คุณรักคนอื่น มีคนอื่น คุณมีคนอื่นหรือเปล่า แล้วเขาถ้าคุณไปรักคนอื่น มีคนอื่น เขาจะโมโหมาก เพราะว่าคุณคือของเขา เป็นของเขา เขาจะบอกให้โลกรู้ว่าคุณคือคนที่เขารัก เป็นของเขา แต่เขาวุ่นวายใจมาก เขาวิตกกังวล ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ คิดไม่ได้ แก้ไม่ตก ได้แต่แอบรัก แอบคิดถึง เขาอยากมอบชีวิตที่ดีให้กับคุณ เขาอยากมอบของขวัญและเหมือนท่องเที่ยวไปกับคุณ นำเรื่องราวดีๆมาให้คุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ คุณน่ะสมควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด เนี่ยเหมือนคู่กันกับความคิดเขาเนี่ย พระแม่คงคามองการไกล เหตุผลอยู่ใกล้คุณมีความสุข แล้วเขาว่าจะนำความสุขความสมหวังเรื่องราวดีๆมาให้คุณในอนาคต แม่คงคาความร่มเย็น จิตใจดีนะ แล้วเขาจะนำเรื่องราวดีๆมอบให้คุณของขวัญ อยากท่องเที่ยวไปกับคุณอยู่กับคุณ นำรักที่ดีมาให้คุณ แอบรักแอบคิดถึง ความคิดเขาที่มีต่อคุณ แล้วเรามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ตัวคุณ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ เกิดอะไรขึ้นกับคุณเป็นอย่างไร ควรทำอย่างไร บอกคุณว่า ความโชคดีนะ ราชาโชค ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ คุณจะสมหวังอย่างที่คุณคิดคุณปรารถนา เพราะคุณคาดหวังกับความรักไว้สูงที่เพียบพร้อมที่เหมาะสมสำหรับคุณ แล้วคุณลังเลนะ ในใบนี้ก็พูดถึงการลังเล ต้องเลือก ต้องตัดสินใจ อ่านเดาใจคุณได้ยาก แต่คุณจะสมหวัง สมปรารถนา รักนี้ต้องพูดคุยกัน ที่คบกันเหมือนเพื่อน พระเกศมงคล พระเกศมงคลนะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือ ถ้าอยู่ในศีลธรรมอันดีรักที่อยู่ในศีลธรรมอันดี ไม่ผิดศีลผิดธรรมในชีวิต จะพบกับเรื่องราวดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลช่วยเหลือแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย ที่เข้ามา ไม่ให้เข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าอยู่ในศีลธรรมอันดีในชีวิตว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก รักที่ใช้เหตุผล จะสมหวัง รักที่ใช้เหตุผลความเหมาะสม ความคิดถึงแม้รักที่ผ่านมาจะไม่สมหวังหรือมีอุปสรรคขวางหนาม ก็จะสมหวัง แล้วอย่างไรตอนนี้ความร่มเย็น พระพิรุณ รักที่ใช้เวลา หรือรักนี้ต้องใช้เวลาเพราะพระพิรุณแล้วคุณจะพบกับความสุขความร่มเย็น การพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันเรียนรู้นิสัยใจคอกันก่อนถึงจะมีความรักพบกับความรัก หรือด้วยตัวคุณเองเลือกตัดสินใจแล้วคุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาก่อน เหมือนคุณมีพลังของความวิตกกังวล กลัวความรัก ใช้เวลาในการเลือกตัดสินใจ แต่ไม่ว่าอย่างไรนะคุณจะพบกับความสุขความร่มเย็นเพราะพระพิรุณอะความร่มเย็นด้วยคุณใจดีใจกว้างใครอยู่ใกล้คุณก็มีความสุขด้วยคนที่เข้ามาในชีวิตคุณนำความสุขความร่มเย็นมาให้คุณ ความพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร เหมือนอีกใบ ดูแตกต่างดูไกลดูห่างดูนิ่ง เหมือนเป็นไปไม่ได้ อ้อนวอนร้องขออันนี้ก็สมหวังนะพระพิรุณการสร้างบ้านสร้างครอบครัว ความมั่นคง ความสุขความสมหวัง พระพิรุณนะตอนนี้หรือคุณใช้เวลารักที่ใช้เวลามาก่อนแล้วจะสมหวังปรับความเข้าใจกันได้เพราะเวนี้พูดถึงความรักคุณอะเหมือนยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้หรือคนที่เขาแอบรักแอบคิดถึงคุณเขารักคุณด้วยความดีของคุณคุณพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าคุณรักเขาอะพิสูจน์ใช้เวลาแล้วเขารู้แล้วหรือคุณเองถ้าเข้ามาคนที่เข้ามาในชีวิตคุณต้องพิสูจน์ให้คุณเห็นเพราะคุณอะจริงจังกับความรักสร้างครอบครัวที่มั่นคงจริงจังตั้งหวังกับความรักที่อบอุ่นความมั่นคง รักที่ใช้เวลาต้องคิดต้องตัดสินใจให้มั่นใจแน่ใจแล้วคุณเนี่ยการเรียกหาความรักอยู่ที่คุณตัดสินใจด้วยและมีคนที่เรียกหาคุณแอบรักแอบคิดถึงคุณแต่นิ่งแต่ไกลแต่ห่างเหมือนจบเหมือนเรียกหาเป็นคู่กันก็จะได้อยู่ด้วยกันใต้สำรับว่าอย่างไร เทพพระพรหมฤาษี ความรัก ความสมหวังอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ อีกใบ พระอินทร์เนี่ยพลังงานนี่ก็บอกว่าความรักคุณไพ่อยากบอกให้คุณรู้ว่าคุณจะสมหวัง พระอินทร์ความสำเร็จสมหวังอันยิ่งใหญ่และงดงามหรือเป็นความรักคุณกว่าจะสมหวัง คุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรักพลัดพรากจากความรักอย่างน้อย2 ครั้ง หรือคุณกับคนรักต้องไกลต้องห่างพลัดพรากจากกันทำให้คุณถึงจะได้สมหวังได้พบเจอคู่ที่จิตใจดี จิตใจดี จิตใจที่เหมือนอยู่กับคุณเข้าใจคุณ คุณเข้าใจเขาเป็นคู่แท้ จะเจอคู่แท้ ส่งเสริมสนับสนุนชีวิตเจริญรุ่งเรืองงดงามอะ แต่ต้องมีอุปสรรคก่อนเหมือนพลังงานไม่ว่างานเงินชีวิตคุณอะต้องอดทนต้องเหน็ดเหนื่อยฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามแต่ก็จะสมหวังอันยิ่งใหญ่และงดงามมาจากความพยายามความอดทน ของคุณเองให้คุณได้สมหวังแล้วความรักก็ด้วยมาความจริงจังความมุ่งมั่นตั้งใจมั่นคงในความรัก ต้องการสร้างครอบครัวที่มั่นคงได้ดังที่คุณคิด พลังงานของคุณแล้วก็มีคนที่แอบรัก แอบคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้รักที่ดีมาให้คุณ แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข11หมายเลข9หมายเลข4หมายเลข34หมายเลข17หมายเลข14หรือไม่ก็เกิดวันพุธ พลังงานวันพุธ ไม่ว่าคุณและเขาจะเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรหมายเลขอะไรมีคนที่เขาแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ หรือคุณเองก็เรียกหาเขานะเพราะในใบนี้พูดถึงการเรียกหาการความปรารถนาอ้อนวอนให้ความรักนี้สมหวังก็จะสมหวังแล้วมีคนที่เรียกหาคุณ อ้อนวอนให้ความรักนี้สมหวังเพราะตอนนี้รักที่ใช้เวลาได้ใช้เวลามาก่อนแล้วจะสมหวังพบความร่มเย็น เรามาดูว่า กามเทพจะบอกคุณว่าอย่างไร มีคนที่เขาแอบรักแอบคิดถึงคุณอยู่ หรือคุณเองก็แอบรักแอบคิดถึงเขาเหมือนกันแต่นิ่งๆ ความแตกต่างหรือเป็นคู่กันได้ รักแท้นี่คือความโรแมนติกของชีวิตรักรักแท้และยั่งยืน อยู่ที่นี่เพื่อคุณคุณจะพบรักแท้มีรักแท้ด้วยตัวคุณเองมีรักแท้จะพบกับรักแท้ รักจริงใจ มั่นคง พบกับรักแท้ขยายอีก2ใบ รักที่ไม่อาจแตกสลายนี่ก็คล้ายๆเดิมก็บอกว่า ความรักที่แท้จริงของคุณสามารถเอาชนะปัญหา ที่เกิดขึ้นอ่ะหรือที่ไม่อาจเกิดขึ้นได้ ด้วยไม่อาจแตกสลายไปได้ด้วยรักแท้ ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ เปิดประตูเอาไว้ เปิดหัวใจคุณไว้ อย่ามุ่งไปที่สิ่งที่ปิดไว้ที่ผิดหวังเสียใจให้คุณเปิดรับโอกาสที่ดีเรื่องราวดีๆ ความรักดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณ นะเรื่องราวดีๆ รักที่ดีๆ เปิดรอคุณอยู่นะรักแท้ เพราะมีคนที่แอบรักแอบคิดถึงคุณ เขารักคุณด้วยความดีของคุณนะความอดทน ความมั่นคงนำรักที่ดีมาให้คุณเหมือนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ความรักที่ไม่อาจแตกสลายไปได้ เมื่อหัวใจที่มั่นคง คุณจะได้พบรักแท้ เปิดประตูหัวใจคุณรับ ความรักที่แท้เข้ามาในชีวิตคุณ เหมือนไพ่จะบอกว่า อย่ามองในสิ่งที่ผิดหวังเสียใจ เหมือนปิดน่ะ คุณปิดประตูปิดหัวใจไว้ ให้เปิดรับ รักที่ดีๆเข้ามา ความรักที่ดีเปิดรอคุณอยู่